สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาทำกระดาษโน้ตแบบน่ารักน่ารักด้วยแอป ibispaint นะคะ เราก็มาที่แอป ibispaint นะคะ ตรงนี้เลือกที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ จากนั้นพอเราเลือกแกลเลอรี่ของฉันตรงรูปบวกตรงนี้ค่ะ ให้เราติ๊กแล้วก็เลือกเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งหรือใครจะทำขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ปรับด้วยนิ้วของเราตรงนี้ค่ะ สองนิ้วย่อขยายให้ขนาดพอดีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงเครื่องมือตรงนี้นะคะ ที่เป็น แล้วก็เลือกบวก layer ขึ้นมา จากนั้นเราก็เลือกสีนะคะ ที่เราจะทำเป็นสีแบบเส้นขอบนะคะ อันนี้ใครชอบสีอะไรก็ทำสีนั้นเลยนะคะ ใช้แปรงสีที่เป็นปากกา marker แบบแข็ง ตรงนี้ให้เลือกความเสถียรเป็นสิบ วิธีการให้เป็นหลังไปเลย แล้วเราก็ขีดเส้นได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเลือกความเสถียรเป็นสิบ คือให้เขาช่วยปรับเส้นเราให้มันตรงโดยอัตโนมัตินะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็สร้าง layer เพิ่มขึ้นมา ใน layer ที่เราสร้างมาใหม่ให้เราเลือกฟิลเตอร์ แล้วเลือกที่ตรงกรอบ แล้วก็ตารางขนาด เราจะได้ตัวตารางนี้ขึ้นมานะคะ คือเส้นของตารางตรงนี้ค่ะ เราปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเลือกสีได้เลย ความจางของเส้นสีตรงนี้ค่ะ เราปรับเลื่อนได้นะคะ ไม่อยากให้เข้มมากเราก็เลื่อนลงมานะคะ เลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะโชว์ จากนั้นนะคะ ในส่วนของความหนาตรงนี้ค่ะ ของเส้นเนี่ยค่ะ ของตารางเนี่ยค่ะ มันก็คือเหมือนกับเป็นจำนวนคอลัมน์อย่างนี้เนาะ ส่วนความสูงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจำนวนแถวนะคะ เราลองปรับตามที่เราชอบได้เลย ส่วนความหนาตรงนี้จะเป็นเรื่องของเส้นนะคะ ความหนาของเส้น เราไม่อยากได้หนามากเราก็ลดลงมา ส่วนขอบบนตรงนี้มันก็หมายถึงตัวขอบที่มันห่างจากข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะลองปรับแล้วก็เลื่อนให้พอดีกับเส้นขอบน้ำเงินนี้ได้เลย ขอบล่างก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้ลงมาสุดเลยเราก็เลื่อนลงมา จะมีตัวอย่างให้เราเห็นด้วย ส่วนขอบซ้ายนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ลองลากดูได้เลย ขอบขวาก็เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้จากนั้นติ๊กที่เครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งได้เลยนะคะ อ่า อย่างเช่น คลิกตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็สร้าง layer เพิ่มขึ้นมา อ่า สมมุติว่าเราจะวาดเป็นรูปเมฆ เราก็เลือกสีฟ้าๆตรงนี้ แล้วก็ใช้แปรงสีแบบ แบบแข็งก็ได้นะคะ ปากกา marker แบบแข็ง แล้วก็คลิกที่อักขระนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าโน้ต ตรงนี้ค่ะ ที่เราจะเลือกสีของตัวอักษรนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย เราจะแก้ไขเราก็มาเลือกที่ตรงรูปปากกาตรงนี้นะคะ ตรงขนาดตรงนี้เราปรับแก้ได้เลยนะคะ อักขระฟอนต์อะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแก้ได้เลย ส่วนรูปแบบก็จะเป็นสีกับสีเส้นขอบนะคะ ถ้าเราได้ที่ชอบแล้วนะคะ เราก็จัดวางได้เลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำรูปของตกแต่งต่างๆ ที่เรามีนะคะ อ่าขอนำมาใส่ในตัวกระดาษโน้ตของเราได้เลยนะคะ ใครมีไอเดียยังไงบ้างก็สามารถที่จะตกแต่งตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ทีนี้การนำรูปเข้ามาทุกครั้งเราคลิกที่ยกเลิกค่ะ อันนี้ก็จะได้กระดาษโน้ตขึ้นมาแล้วหนึ่งแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปพาทำอีกสักแบบหนึ่งนะคะ ก็มาเลือกขนาดหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นก็เลือกสีค่ะ